น่ารัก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 หมายถึงพี่เต๋อ
ไม่หมายถึงคนเนี่ย
อ๋อ
ปริศนาฟ้าแลบ
แปลก
รายการ
สวัสดีครับ พวกเราทีม eArena PUBG ครับ
วันนี้จะมาดูอะไรครับ
วันนี้เราจะ
สตรีมเมอร์
สตรีมเมอร์
ตอนที่
3
The Streamer รายการค้นหาสตรีมเมอร์หน้าใหม่ ที่จะมาคว้าเงินรางวัลรวมกว่า 1 ล้านบาท
อย่ามาแล้ววะ
และผู้เข้าแข่งขันคนแรก
เชี่ย
ใครนะ
ตัวตึงเลย Blacksheep อ่ะ
ไปพบกับเขากันเลยครับ โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับแนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
สวัสดีครับผมต๊อป Blacksheep นะครับ หรือว่า Blacksheep the Rapper
ถ้าพร้อมแล้ว
ปริศนาฟ้าแลบ
แปลก
รายการ
โอ้โห ถ้าพูดถึงเรื่องการยิงนะครับ มันง่ายจัดไม่ต่างอะไรจากการบิน ผมยิงได้หมดไม่ว่าจะขวาหรือว่าซ้าย ยิงได้แม้กระทั่งตรงนั้นไม่ว่าจะหัวใจนายนะ
แล้วก็กดเลยปะเนี่ย ผ่านเลยอ่ะ แบบยิงอ่ะ
เอาไป
การเป็นแรปเปอร์เนี่ยแน่นอนมันลิ้นรัวนะครับ ว่าไงล่ะไม่ ออกไม่ออกว่าไงล่ะไม่
เฮ้ยลิ้นรัวเหมือนกายเลยเว้ย
ฮะ
ชัวร์พี่ผมมา
ใครไม่เจอเลยตอนนี้ผมก็เริ่มจะชักงง เดินไปข้างหน้ามีคนอยู่ตรงนั้นสองคนอ้าวว่าไงล่ะเพื่อนครับ ตายไปซะไอ้หน้ามน
เดี๋ยว
กดเลยกดเลย กดเลย
ไปด้วย
เล่นได้แรปได้ด้วยของจริง เกมก็ต้องยิงแรปก็ต้องแรปของจริงอ่ะ
ก็คือแบบต้องแยกภาษาเลยครับ
PUBG รับ เล่น PUBG ไปด้วยแรปไปด้วย
ตอนนี้ยิงไปกี่ตัว เริ่มจะใจฝ่อแน่นอนตอนนี้ทีมเราก็แพ้ไป แต่ขอโทษทีนะและผมมันไม่เคยจะแพ้ใจยังไงอะแต่ขอโทษทีนะและผมมันไม่เคยจะแพ้ใจยังไงอะ
จบสวยมาก เวลากันจะหมดแล้วเวลากันจะหมดแล้ว
ยังไง
หมดเวลาหมดแล้วจัดซะหน่อย
ผ่านเลยพี่ผ่านเลยแบบกดแบบรัวเลย
ต้อง
entertain คนดูเดี๋ยวดีมาก
นะครับเอาไปหนึ่งดาวครับ
เฮ้ยชื่อคุณเหรอ
เฮ้ย
คุณ
ชัดเลย
RoV ที่เคยเป็นตัวแทนของประเทศไทย
นี่เอาใจไปเลย
ใจไปเลยใจโคอ่ะชอบป่ะครับ ชอบไหม
ชอบเขา
พี่กายนี่ส่งไม่หยุดนะ
มีฉายาค่ะ
ฉายาว่าอะไร
แต่หนูเขินอะ
เขินที่จะพูดเองเหรอครับ
ใช่
นางฟ้า ROV
ไม่เขีย
เจ้าชาย ROV
เจอเจ้าทาง
สวัสดีครับน้อง
เฮ้ยผมเห็นเหมือนประจุไฟฟ้าเปี้ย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 อยู่
สำหรับคนที่แบบอยากจะเป็นแท้งนะคะ ชอบรับ damage ให้คนอื่นรับให้เขาแทบตาย สุดท้ายเขาก็ไม่เลือกเรา
แต่ผมเลือกนะเฮ้ยหมายถึงเลือกตัวละครใช่
อันนี้แก้ตัวไปนะ มีพิรุธ
ฟิวขอเลือกมาเป็นจินน่าตัวหนึ่งใน signature ของแน่ตอน
อันนี้เขาเล่นตัวอะไรครับ
หลวงพี่พี่หลวงพี่
หลวงพี่
หลวงพี่
อ๋อหลวงพี่
จีน่าจีน่าจีน่า
หมุนนะ
อุ้ยมาสเตอร์แสนยิ้มยิ้มยิ้มอะไรเหรอคะ
ยิ้มไม่หยุดเลย
ยิ้มปากอ่ะยิ้มไม่หยุดจริง
ไม่หยุดจริง
หมายถึงเขาเหรอ
ผมเนี่ย
โอ้โหเก่า
ผมว่าดูเพลินจนลืมกดแน่
เออดูเพื่อน
ดูเกมเหรอ
ดูคนอ่ะ
แต่ว่าได้ไป
ผมไม่หยุดผมไม่หยุด
เอกฉันท์มาก ๆ ครับ ได้ทุกดาวจาก master เลย
คิมิโนโตะติคิมิโนโตะติ
แต่พี่ต่อให้ไม่ได้ซะด้วยที่มี
น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
หมายถึงพี่เต๋อ
ไม่หมายถึงยิ้มคนเนี่ย
อ๋อ
ไหนมีใครให้คนนี้ผ่านบ้าง
ให้ผ่านครับ
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านตั้งแต่เขาเดินเข้ามาแล้ว
จริงครับตั้งแต่เดินเข้าประตูมาละ
ทำไมถึงไม่ผ่าน
เขาสวยนะไม่ใช่
ไม่เขาใส่หูกระต่ายไงeArena ผ่านเลย
ผ่านนะครับขอ entertain คนดูเก่งด้วย
ใช่
entertain เก่งด้วย
ชอบคำคม
ใช่คำคมเยอะ
คำคม
แค่คำคมเหรอ
ชอบเลย
ใช่แค่คำคมเลย
ฝากติดตามรายการ The Streamer ด้วยนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง ช่อง Workpoint 23 ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย